ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสุกัญญาแอนิหน เป็นเกษตรกรของตำบลลงเข้ค่ะ ถ้าเรื่องการทำเกษตรก็ทำมาประมาณ สี่ห้าสิบ ปีแล้ว ออกโรงเรียนมาก็ทำเกษตรเรื่อยมาค่ะ ก็กิจกรรมของเราที่ทำก็เราเป็นอาชีพเกษตรกร คือเราจะปลูกพืชหลักก็คือมะพร้าวน้ำหอม แต่นี้มะพร้าวน้ำหอมเราจะมีอยู่สองแบบ คือตัดลูกกับทำน้ำตาลสด หรือเขาเรียกกันปัจจุบันว่าน้ำตาลช่อดอกมะพร้าว ทางเราก็จะมีการแปรรูป แล้วก็ส่งน้ำตาลสดให้บริษัท แล้วก็แปรรูปไว้ขายกับในชุมชน แล้วก็ทางออนไลน์ ที่ว่าลูกค้าเขามั่นใจในตัวสินค้าของเรา เพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เอง อย่างที่เห็นเป็นกระสอบนี่ก็คือปุ๋ยหมัก อันนี้หมักแบบ สิบห้า วัน เราจะมีนวัตกรรมใหม่ที่เราได้ไปเรียนรู้มากับพัฒนาที่ดิน มีการทำเร่งด่วน ปุ๋ยหมักบางตัวก็ใช้เวลา หก เดือน แต่อันนี้มันเป็นการเร่งด่วนสามารถให้เราได้ใช้ได้ต่อเนื่อง เก้า เราได้กลับมายืนหยัดตัวเองได้ โดยเอาปรัชญาของท่านมาใช้ โดยการทำเกษตรไปด้วย แล้วก็ทำสินค้าของเราให้เป็นมูลค่าเพิ่ม และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการปลูกผักสวนครัว ปลูกมาเองและปลูกมาเป็น สามสี่สิบ ปีแล้ว พริกหอมตะไคร้หัวละพาอะไรที่เราพอที่จะปลูกกินเองได้เราก็ปลูกเพื่อการประหยัดและลดรายจ่ายในครอบครัวค่ะ ผักกินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กินนะ แล้วก็จะมีต้นแค ต้นมะระ อันนี้มะระใหญ่ทดลองปลูกดู จะสำเร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ยังไม่ได้ทำค้าง
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีมะระปิ้งๆ แล้วก็จะมีผักชี แล้วก็ด้านนั้นต้นหอมเริ่มขึ้นแล้ว จะเริ่มมีชดเชยแล้ว เวลาเราจะกินเราก็ถอนไปทีละต้น
อยู่ตรงหน้าบ้านป้า
คือยังไงไงอ่ะ ถ้าเราไปซื้อเขา ยี่สิบบาทบางทียังไม่ได้กินเลย เสียแล้ว แต่อยู่เนี่ยอยากกินเวลาไหนตีห้าก็ลงมาเด็ดได้นะ ในสำหรับอาหารก็จากแครลวกจิ้มน้ำพริกมะเขือต้มจิ้ม
อืม
เราก็ปลูกตรงนั้นก็มีพริกแล้ว แต่มันแก่แล้ว เราก็เริ่มปลูกทยอยคือหนอนผีเสื้อข้าวสารที่เราเลี้ยงไว้เพื่อจะทำแตนเวียนบาคอน เพราะว่า ถ้าเราจะทำแตนเบียนบาคอนต้องใช้หนอนผีเสื้อข้าวสาร เพราะว่านิสัยแตนเบียนบาคอนน่ะเขาจะขยายพันธุ์หนอนหัวดำกับหนอนผีเสื้อข้าวสาร แต่ถ้าเราสามารถไปจับหนอนหัวดำได้ เราก็คงไม่มีหนอนหัวดำนะ แต่นี่เราไม่สามารถไปจับได้ เราก็ต้องเอาตัวชดเชยในการเอาหนอนผีเสื้อข้าวสารเนี่ยมาเป็นตัวขยายพันธุ์ แต่เขาไม่ขี้เกียจนะ ถ้าเห็นแตนเห็น พอเป็นแตนเห็นหนอนปุ๊บเขาจะต่อยหนอนตายแล้วก็พร้อมที่จะวางไข่ นิสัยเขาจะวางไข่ตามผิวผิวหนอน มันก็จะกลายเป็นบาคอนอีกสิบห้าวันข้างหน้าค่ะเชื้อเมตาเลเซียมเพื่อกำจัดด้วงแรด ด้วงแรดที่ว่าเราจะกำจัดในวัยที่เป็นตัวอ่อน พอตัวอ่อนเขาติดเชื้อมันก็จะเขียวๆ แต่ถ้าเกิดเราได้มาแล้ว เราเอามาผึ่งใส่ใส่กระจาดผึ่งให้แห้ง แล้วก็เก็บใส่ในตู้เย็นจะอยู่ได้หกเดือน แต่ถ้าเกิดว่าเราได้เชื้อสดมา หมายถึงว่าแบบนั้นเราเอามาละลายน้ำแล้วไปราดไปราดในกองที่ว่าเราสงสัยว่าจะมีด้วงแรดเขาก็จะมีเชื้ออยู่ตรงนั้น แล้วด้วงพอมันมาไข่ พอเป็นตัวหน่อยเขาก็ติดเชื้อตาย อันนี้เราไม่ต้องใช้เคมีแล้ว เห็นไหมความยั่งยืนมันเกิดในพื้นที่เรา แต่อีตอนหน้าฝนอย่างเงี้ย เชื้อเขาเลี้ยงง่าย เขาก็จะมาสนับสนุน มาทิ้งไว้ที่เนี่ย เราก็จะขึ้นเพจกับไลน์กลุ่ม แปลงใหญ่ว่ามีเชื้อเมตาเลเซียม เกษตรกรท่านใดสนใจมารับฟรี เราจะเป็นจุดกระจายค่ะ